อ่ะได้ละ หั่นได้ได้ประมาณนี้นะคะ ความยาวแล้วก็ความกว้างเนาะอ่านี่ความหนาของเนื้ออ่ะคุณลุงพลิกให้อ่ะพอดีใส่เสื้อสีน้ำเงินพอดีเลย เห็นชัดนะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมตัดตรงเสร็จแล้วเดี๋ยว แช่น้ำล้างก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมียางค่ะ เมื่อเราล้างน้ำแล้วเนาะพอเราล้างน้ำปุ๊บมันจะเป็นเปลือกเขียวนี้ใช่ไหมคะล้างยางออกเรียบร้อยปุ๊บมาเอาเปลือกทางด้านนี้ออก แต่มือต้องนิ่งและตรงแล้วก็มีดต้องคมมากนะคะปั๊บ อ่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้โอ้โห งานงอกแล้ว ความยากมัน อยู่ตรงนี้แหละมั้งอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำตรงนี้นะคะให้มันเป็น หกชิ้น ได้แล้วเนาะได้แล้วนะ อ่ะทีนี้กลับกลับว่าด้านนี้เนาะด้านที่เพราะว่าเมื่อกี้เราผ่าไม่สุดเนาะมันจะเหลือแค่ประมาณตรงนี้เสร็จแล้ว ผ่าตรงนี้เป็นแปด ลองดูนะคะผ่าตรงนี้เป็นแปด อืมเห็นไหม มัน ทำไงให้เห็นชัดดีเนาะ แปด อืม ที่สำคัญมือต้องก็คือแบบ <laughs> มือต้องเป๊ะมากอ่ะมาแล้วนะ อันนี้ด้านนี้เป็นแปด ด้านนี้แปด ด้านนี้หก สาม อ่าตอนนี้เหลือห้าเนาะไม่เป็นไร มาพับตรงนี้เข้าไปปั๊บนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะมันเห็นไหม แสงนะ ปั๊บโอ้โห ปั๊บ แม่สานรังแตน จะแตกไหมไม่แตกอ่าโอเคมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แต่ต้องดูกับ ทำยังไงดีถึงจะเห็น ม้วนเข้ามาเห็นไหมพอดีแสง ตรงนี้แล้วนะเออตรงนี้อยู่ พับเข้าไป เห็นไหม ปั๊บแหม เนี่ยม้วนพับเข้าไปให้ได้ ต้องมือเบามาอ่าโอเคค่ะ กดมันลงไป ได้ละ เมื่อกี้ได้หนึ่งตัวไม่เห็นมองไม่เห็นทำกลางคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่เมื่อกี้ได้หนึ่งตัวแล้วก็จะได้แต่ละตัวนี่นะ สาน เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวกลับก่อนรีบกลับอ่าโอเค แบะปั๊บได้แล้ว อีกแค่อันนี้อันเดียวเนาะอ้าวอันนี้หลุดไม่เป็นไร อ่าเราจะได้ละ ทำกลางคืนมองมองไม่เห็นเวลาเราทำเป็นเส้นอ่ะมันจะกลายเป็นรังแตนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูใหม่นะคะเดี๋ยวอีกอันนึงเนาะเดี๋ยวทำให้มันชัดๆกลายเป็นสาร แช่น้ำปูนแช่น้ำปูนเลยอ่าเหมือนอันนี้อันนี้แช่น้ำปูนไว้แล้วนะคะเห็นไหมมันจะสานออกมาต้องดูกับเสื้อสีน้ำเงิน